คือในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
เข้าใจว่าตั้งแต่ประมาณต้นเดือนหรือประมาณสักก่อนกลางเดือนประมาณสักวันที่10กว่าๆคือมีทีมงานของทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศเขาก็ในฐานะเราเป็นสมาชิกเขาก็จะมาคล้ายๆว่าปีหนึ่งก็มาเจอ
ค่ะ
กับทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็เจอหน่วยงานอื่นเขาก็มาสอบถามภาวะเศรษฐกิจอะไรมีประเด็น HIGHLIGHT 2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือว่าถ้าเกิดธนาคารแห่งประเทศไทยจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในอนาคตเนี่ยทาง กองทุนการเงินระหว่างประเทศดูเหมือนว่าจะเห็นสอดคล้อง
ค่ะ
ว่าควรแล้วการลดดอกเบี้ยครั้งที่แล้วเขาก็เห็นว่าเหมาะสมอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราก็รู้ๆกันอยู่นะ ก็คือเขามีความเป็นห่วงเรื่องฐานะทางด้านการคลังที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำงบประมาณอะไรพวกนี้เขาไม่อยากให้แจกเงินแบบ ที่มันเป็นอย่างที่เป็นอยู่อยากให้ไปลงทุนปรับปรุง
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานเพิ่มประสิทธิภาพอะไรต่ออะไรพวกนี้อันนี้เราก็ต้องฟังไว้นะ
อืม